ความเข้าใจนะครับใน มาตรการ
สิบไหมห้าสิบเลยนะ อ่า
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ของนครนายกเป็นนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดจากกรุงแล้วก็ เราเองแต่ว่ามาตรการเรา
เรื่องของโควิดใช่ไหมครับ ร้อยเป็น
ก็คือเราทำไงให้ร้านอาหารเราขออนุญาตตอบแทนทุกท่านนะครับ ถ้า ธุรกิจบางธุรกิจลูกน้องเขาอีก นะครับ
แค่ไม่ถึงหนึ่งปี น่าจะเกินห้าปีไหม เกิน บางฝ่าย ทุกฝ่ายของของภาครัฐเนี่ย ที่จะพยายามที่จะ เป็นตัวตัว ตัวช่วยอ่ะ ตัวเสริม มันก็ต้องเป็นเงินตัวเลขเงิน
ประกาศของจังหวัดนครนายก
บางอย่างมันก็ต้องมีการควบคุมโดยการใช้ข้อกฎหมายพรกแล้วก็มีการประกาศจังหวัด
นายกนะครับมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะครับสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนมากนะครับ รถติด
ตามอำนาจหน้าที่นะครับ ก็ ที่จะพบเจอกันเยอะก็ส่วนหนึ่งท่านผู้กำกับท่านก็ผู้กำกับเมืองเนี่ยท่านแจ้งไปแล้วนะครับ แต่ที่ยังเห็นกันอยู่ก็ ในในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่ก้ำกึ่งที่อย่างคลองมะเดื่อหรือว่าอะไร
มันจะมันจะเป็นยังไงต่อไปอะคะ อยากทราบว่ามันจะมีผลกระทบอะไรกับร้านไหมเพราะว่า
ร้านหมูกระทะใส่จาน ให้อะไรเนี่ยแปลว่า
อาจจะมีความเห็นได้